อัปเดตฝนฟ้าอากาศภาคอีสานประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ ลักษณะอากาศทั่วไป มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนในขณะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้แล้ว และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในมื้ออื่นวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ แอดมินเช็คเรดาร์ให้แล้วก็ยังบ่มีเรดาร์ออกมา ถ้ามีออกมาก็จะรายงานให้ทราบเนาะพี่น้องเนาะ ฝนฟ้าคะนองนี่เน้นจังหวัดใดเน้นในส่วนของจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี บุรีรัมย์ และก็โคราช หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสก็มีลมแห้ง โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กะขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้นำ สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคอีสานจะมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากเกิดฝนขึ้นในระยะนี้จ้า คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ